นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
มาแล้วเด้ออีแม่ รถขายปลานิลสดๆโตใหญ่ๆอ้วนๆขายถึกๆแค่กิโลละห้าสิบบาทกิโลละห้าสิบบาทเท่านั้นมาหอดเฮือนหอดซ่านแล้วอยากเอาไว้อยู่ไว้กินใส่แรงใส่ง่ายเอิ้นเอาควักเอาเด้ออีแม่ขายถึกๆโลละห้าสิบบาทปลานิลกิโลกรัมละห้าสิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นมาหอดบ้านหอดซองแล้วมาเอาไปต้มไปปิ้งไปหนึ่งปลาสดสดเฮ็ดหยังกระแซบครับบ่ได้ไปหาซื้อฮอดตลาดตะลี่ดอกอีแม่ปลาถึกๆครับโลละห้าสิบบาทพ่อค้าแม่ค้าใจดีซื้อหลายมีแจกมีแถมครับมาเด้อครับมาเด้อหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายปลานิลโตใหญ่ๆสดๆจากบ่อมาบริการฮอดหน้าบ้านท่านแล้วครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม